สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับผม โอ้ย เศร้าแล้วครับตอนนี้ เตยล่าเศร้าแจ้งจ้างปังแล้วครับพี่น้องครับ มาจังไหนบุ โอ้ แม่ยัง ฮะมาใส่ล่ะ
ไอ้เต้าอยู่ไส
ฮะ
ไอ้เต้าอยู่ไสพี่ออน
เอาน้ำหมาเต่ามานะ โอ้ยวันนา จับผู้สาวอ่ะ โอ
แล้วเรียนสั่ง้ล่างมันจบแล้วตัวถอดลูกว่า
ย
มันคนละงะออกละคนละว่าพี่ออนครับ
โอ้ยมาจับผู้สาว
มาจีถามอย่างอยู่ คนในใจอยู่มีไป คิมินาโตะเว้ยคิมินาโตะ
ยิ้มข้างหันหนาวได้หันหนาวได้ปก
คิมินาโตะเว้ย
โอเค ฮะ
คิมินาโตะ
เอาไหมลืม
เอาไปนะบือบือบือ
สมองเบลอร์
บือบือบือ
ว้ามาไหนมา
เอาพี่ออนครับผมถามเลย คนในใจพี่ออนมีไหมครับ
ชิเมนนันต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 ัน ได้ เดี๋ยวมา
คนมังเอฟเฟกต์เนี่ย
ถามทาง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 
ไปใจมา
ถามทาง
พี่ออนครับ
ว้าว
เฮ้ย ไอ้ตั้งให้มันเอาถาม
พี่ออนครับ
ครับ
ทางนี้มันไปทางไหนครับ
ทางนี้ก็สิออกไปในเมืองศรีสะเกษนะทางนี้
ทางเนี่ย มันคือไปทางห้องหักกันมาเร็ว
โอ้ยบ่ได้เอาไหมโอ้ย
เดี๋ยวเบื่อตัดออกตัดออก
เบิ้ง จังสิแม่เบิ้งจังสิแม่
เอาคิดเอา
ผู้สาวครับ
เดี๋ยวมันคือสิแป๊กหลายรอบแท้
เบื่อ
ผู้สาวครับจังสิแม่
มือปื้อปื้อสิได้ไหน
โอ้ย ผู้สาวครับขออนุญาตถามท่านนะครับตอนใดเจ้าแต่จะอายจังสิเลยอันพ่อสิมีทางไหนบ่ครับพ่อเฮาสิได้เป็นแฟนกันครับ
เดี๋ยวเบื่อ
ชิแม่นต้นต้นต้นจังสิแม่ โอ้ยยังวะเอาไหมโอ้ยบ่ได้หรือเปล่า อันนี้ผู้สาวทานครับ
อ่ย่าปากดู
ท่านใดเฮาเป็นแฟนกันได้บ่ครับบ่นะ
อยู่ซื่อๆ
เอาไหมเอาไหม
พอแล้ว
โอ้ย โอ้ผ่านเลยบุก
บอกมันจืดๆเรียนไรมันจืด
มันฝืด
พี่ว่าก็ไปถือกล้องให้พี่แซมทำ
มันฝืดเอาพ่อไอ้จะได้เบิ่งก็ถือเบิ่ง
มาเดี๋ยวขอเฮ็ดเอฟเฟกต์ให้นะ
อ่ะ
เอาลุกไปไหน
ไม่ใช่
บอกขอสิเป็นผู้
ลุกไปไหนมานั่งในใจพี่ก่อน
เดี๋ยว เอียงก่อนเอียงก่อนเอียงก่อน
ลุกไปไหนเมื่อกี้น่ะ
เบิ่งตัวอย่าง
เอา เดี๋ยวขอเฮ็ดเอฟเฟกต์ให้ได้นะ
ผู้สาวครับ
เออ
จ้ะ
อันขออนุญาตถามท่านหน่อยบ่ครับ
เออ
จ้ะ
อัน
เดี๋ยว
สิมีว่าสิมีทางไหนบ่ครับ
เหมือนคนหลงทางเหรอวะ
เฮาที่เฮาสิได้เป็นแฟนกันครับ
คิมินาโตริโกริมัน
วันนี้เราสิบอกกันนึง
<laughs> ผู้หญิงซ้ำเริ่มเป็นบ้าแล้วซุมื้อ
ไม่หยาบแต่เอาขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
อ่ะ
ใหม่ดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขึ้นดีกว่าเนาะ
อ่ะ
เอียงก่อนว่าเอียงก่อนว่า
เอ้ยถามว่า
โอ้ยเอาแต่
เออ จะไปไหน
ฮะ
ทางนี้ก็ได้ เอ้ยถามว่า
เออ
สิลูกไปใส่คือเฝ้า
มัน
น่ะ
ลูกไปแท้
เบิ่งดีดี
ไปหยัง
อย่าเฝ้าลูกไป
คนมักสิเบิ่งสิ
ไปหยังไปหยังก็บ่อยลูก
มานั่งในใจเอ้ยก่อน
เอียงก่อน
มานั่งในใจเอ้ยก่อน
โอ้
โอ้อันนี้สิวจริงนะ
มันหลายคน
โอ้ยโอ้ยอย่าตวงทั้งคุณทั้งนี้กระทบ
บัวมันหลายคนปวดน้องนางบ่ได้ไหม
กระทบทั้งนี้
เป็นยัง
มันหลายคนปวดมันเต็งกันตายอย่างนี้เลย
เอาต้องแล้วก็เห็นแบบนี้ได้ปะฟื้อฟื้อฟื้อออกไปเปล่า
บื้อบื้อบื้อ
บื้อ
บื้อ
อ๋อบื้ออ๋อบื้อบื้อ
ปัก นกคุมนกคุมไอวาตัวออกนี่จากนี่ซะ
นกคุม
นกคุม
นกคุมนกคุมนะ
ไอวาตัวเป็นกลางของข้อเขาวะ
นกคุมอืดบ่
ออกจากสินะ
นกคุมด้วยนะ
นะ
ฮะ
ออกจากนี่ซะ
นกคุม โอ้ยพี่แซม
จะไปสืบที่ไหนนะแต่งตัวเหมันสืบเลย ไม่รู้จะไปไหน ปิดบังอะไรนักหนาเปิดหน้าเปิดตาหน่อย
ตื่นตื่นแต่เสาหิวเขาโอ้ยต่อคนขึ้น
ครับผม บอตื่นได้
เมียเพิ่นแม่อีแม่อีแม่ซื้อให้
บอเดี๋ยวถาม
สร้อยทองเส้นนี้
เดี๋ยว ถามมาอีถามจะถามว่ายังไง
ซอย
จะถามว่ายัง
โอ้ยถามว่าลุกไปยังลุกไปเลี้ยวเทยป้าไป
บออันว่าหันไหมเป็นหยัง
จะลองตัว
เอาพวก
จะบอกยังไง
บอเป็นหยังครับ
เป็นคือว่าถอนรูปเสาแล้วถอนใช่ไหมถอน
เอา
มันคนละอัน
ถอนรูปโอ้ย
นี่ หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเธอล่ะ
บ่ค่อยลองเพลงซิวฟัง
ลองถามคนดังเนาะ
หากบอกกล้
มันหรอ
คือได้ใจ
าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อล่ะ
ปาด
บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณปู่
บอกว่าเมาเหล้าแล้วถอดไว้
โอ้ยเขากำลังสิซึ้งนี่ก็เลย <laughs> ก็เลยซุน
เมาเหล้าแล้วลืมไปแล้วนะ
ก็เลยได้ศูนย์
เออ
ยังไงวะเนี่ย
พะลุงไปยัง
รู้ละ
เอาเลยแม่เออเอาเลยแม่เอาเลย
เดี๋ยวนี้
พอลุง
มึงเห็นมายังนี่มันเป็นน้ำรอหลินเนี่ยนั่น
เยี่ย
เออ
บวชบ่
กูซูมลงกันนะ
บวชบ่
ที่เอิญมาโบสถ์ตี
เออ
เมื่อใดเพิ่นได้ทีเพิ่นฟ้อนเพิ่นฟ้อนเพิ่นฟ้อนเพิ่นหันหน้าเพิ่นหันหน้าเพิ่นหันหน้าฟ้าเฮาเพิ่นฟ้าเฮาเพิ่นสิยิ้ม
เหนื่อย เขาบ่เคยหันใส่ยิ้มเจอไว้ลงเจ้าของมามันจะ
เด้ ไป ไปเพิ่นยิ้มเย้เพิ่นได้ที่
มันแค่ทำหวาน
เฮ้ย
บ่ เพิ่นได้ที่เพิ่นได้ฟิวมื้อใดเพิ่นได้กึบ
โอ้ย
เออ
พี่แม็ กถ่ายปกที่พี่แม็ก
เออ
โอ้ยผมคอพี่อ่อนเป็นหรอ ผมแง่หูดังแง่หูกันเลย
ใช่ผมเอิ้นว่าแนวดักยุง
โอ้ยแซม
เดี๋ยว
ไปเต้นของเขายุ่งบ่กัดจักเทื่อมันดักไปหมดเลย
ให้ดักแมงงำขึ้นให้เอาไฟม่วงมาติด
เนี่ย เออติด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 เออ
ก็เอาไฟม่วงมาติดพร้อมติดขึ้นนี่
ทำไมทุกคนต้องบูลลี่อ่ะ
มันหอม
โอ้ไม่เป็นไรโอ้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 
มัน เออ มันสิบ่ฮ้อนเนาะยางตากแดดเนาะ
แมนแบบ
ไปว่านะ มันเป็นห่มเด้เป็นห่มเป็นห่มกลาง เป็นห่ม
ไม่
เอา ก็ยิงหัวหลอกค่ะแก
เวลาตากแดดนะมันก็จะมาหอนหลายเพราะว่ามันเป็นโฮมออกจังสินี่มันเป็นโฮมออกสิ
ว่าอยู่ บ่เมื่อคืนนี่
นี่
เฮ็ดเถิบ
ไปยายดุยจม
มันบาง
บ่ผมข่อยน่ะมันเป็นห่วมได้อยู่แต่มันกั้งใจไผบ่ได้
อยู่
เอ้ย
ว่า เมื่อคืนนี่ไปยายดุย
เพราะ
แค่ได้
จม
ว่าทุกคน
มองตาเธอ
อยู่เลยล่ะ น้ำหาฝอยคัดหม้อบ่เห็น
อันนี้บ่แม่นติบ่
มึงแต่รักเขา
สกอตไบรท์เด้ ฮะ
มึงรักเขาบ่
สกอตไบรท์
นี่ไม่ได้ว่าเนี่ยล่าสุดเราว่ามันเป็นเทอม
บ่หน้ามันอ่อนอยู่นะ กับมันก็
รับจบเรียกเลยว่าคือบ่ถอดลูก
ไปไหว้บอสก็บ่ต้องซื้อ
สิไปซักทอง
บ่ต้องซื้อดอกลังนงลังนกกับตัวมีในตัวอยู่แล้ว ไอ้บอส
อันนั้นรักนกอันนี้รักแข
อย่าหานอนแตกจุกไว้เด้อ
แต่ว่าอ่อนดีเลย
รักแข
ครับพี่ เอาตั้งไว้ก่อนนะ เอาไปตากหน้างาน
เห็นว่าไม่พูดนะเห็นว่าพอปากมันกระสิโพดโพด
เดี๋ยวถ่ายคลิปกันจะคลิปเลย คลิปเดียวคุมเลย
เงินแบ่งนี่มันคือจังเงินแบ่งของเอ้ย
โอ้
คือจังเงินแบ่งของเอ้ยเธอแบ่งนะเอ้ยกับมีแบ่ง50คือกันนะ เอ้ยกับพี่แบ่ง50
เอาเพลงกูเพลงกูเด้อ
ไปก็มีกัน
เพลงกูเพลงกู มางามแท้หล่ะเด้อ
บ่บ่งามดอก
สองคำ งอปลางอปลา
เอาแล้ว
งอปลางอปลาล่องใจเราจะนะ
พี่น้องคะ
เครื่องนี้เขาแท้
ดูบางวันมาดูมันมา
มางามแท้
เออเพลงนี้เขาเพลงนี้เขาทางเขาครับ
ผู้เฒ่าก็บ่ท้อ มีแฟนแล้วบ่
อุ้ยฟันน้องน่ารักจังเลย
เอาไหม
มันน่ารักเหมือนหน้าพี่ครับ
เออคือเขินพวกนิ้วไข่พี่น้อง เขิน
เออนี่แท็กซี่เดี๋ยวมาจ้าง
เอาไหมมางามแท้หล่ะก็คืองอปลาหยอกนางเอกเรียนเนาะ
มางามแท้ ลานางฟ้ากะบ่ท้อ มีแฟนแล้วบ่ น้องรจนา
อย่ามา
โอ้ย บอกว่าท่านแปลงฟันอยู่
อย่ามาปากมาเอ้ยปากมา โอ้ยอันนี้ใครเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวครับให้อะไร
ใครเอา
อ่ะเราแรงมาแรงเข้าไปพอกันอยู่ที่อุบลราชธานีกับพี่น้องครับ
ครบไหมครับเวลาเนี่ย
ฝากพี่น้องติดตามน้ำแนกกันละกันเด้อนะครับ
ครบแล้วนะครับเนาะเอาพี่น้องครับ
พี่น้องครับขอบคุณและสวัสดี